สวัสดีครับพี่น้อง ผู้ฟังทั้งหลาย นะครับมาปะกันในแทร็กที่สองนะครับหลังจากที่แทร็กที่หนึ่งผมได้อู้ถึงว่าการแต่งค่าวก้อมนะครับเนาะประกอบด้วย ฉันทลักษณ์ และก็เสียงวรรณยุกต์อย่างพ้องนะครับ มาลื้อฟื้นความจำหน่อยนะครับ <coughs> ค่าวก้อม หนึ่งบทนะครับ มีสี่วรรควรรคละสี่คำนะครับเนาะ วรรคแรก คำสุดท้ายของวรรคแรก ลงท้ายด้วย เสียงตรีหรือวรรณยุกต์ตรีหรือว่าคำที่เป็นคำตายก็ได้นะครับหรือสระเสียงสั้นก็ได้นะครับ แล้วก็ คำสุดท้ายของวรรคที่สอง ต้องเป็นเสียงจัตวาหรือรูปวรรณยุกต์จัตวาเต้าอั้นนะครับอันนี้บังคับ แล้วก็ คำสุดท้ายของวรรคที่สองเนี่ยจะส่งสัมผัสมายังคำที่สาม เออคำที่สี่ของวรรคที่สามนะครับ ซึ่งคำที่สี่ของวรรคที่สามนี้ต้องเป็นเสียงสามัญนะครับ แล้วก็คำสุดท้ายของวรรคที่สี่ ต้องเป็นเสียงโทหรือรูปวรรณยุกต์โทนะครับซึ่งจะทำให้เกิดความไพเราะ <coughs> ตัวอย่างอันแรกนะครับ วัวควายจ้างม้า ตายแล้วเหลือหนัง ดูกเข่าขนยัง เอาใจการได้ ม้า เสียงตรีแต่เป็นรูป วรรณยุกต์โทนะครับมีนักนะครับที่ใช้รูปวรรณยุกต์โทแต่เป็นเสียงตรีเนี่ยอย่าง ล่า ก้า หน้านะครับ เสียงเสียงเสียง รูปวรรณยุกต์โทแต่เป็นเสียงตรีเพราะว่าตรงนี้เพื่อเป็น รูปวรรณยุกต์ตรีหรือเสียงตรีนะครับอันนี้เป็นรูปวรรณยุกต์โทแต่เสียงตรีก็ถือว่าใช้ได้นะครับวัวควายจ้างม้า ตายแล้วเหลือหนัง นะครับหนังคำว่าหนังเป็นเสียง เสียงจัตวานะครับเสียงจัตวา ดูกเข่าขนยังนะครับ จากวันหนังมายังยัง ยังเป็นคำสามัญนะครับคำสามัญนี่ก็คือที่มันมามี รูปวรรณยุกต์เป็นคำเดียวๆอย่างเช่นคำว่ามา กาใด ลือเนาะ จรอย่างเงี้ยนะครับ เอาใจการได้ได้รูปวรรณยุกต์โทเสียงโทนะครับ มันจะเกิดความไพเราะวัวควายจ้างม้าตายแล้วเรือหนังลูกเขาขนยังเอาใจการได้ เวลาเขาใส่ทำนองก็วัวควายจ้างม้าตายแล้วเหลือหนังดูเขาขนยังเอาใจการได้ นะครับ เวลาอ่านเนี่ย การขึ้นเสียงลงเสียงมันจะทำให้จับจังหวะมันพอดีนะครับอันนี้ตัวอย่างอันนี้คือ คำสุดท้ายของวรรควรรคที่หนึ่งเนี่ยบ่ได้บ่ได้ส่งสัมผัสในอย่างมายังวรรคที่สองนะครับ แล้วก็ คำลงท้ายของวรรคที่สามก็ไม่ได้ส่งสัมผัสในอย่างมาคือวรรคที่สี่ แต่ก็ใช้ได้นะครับลักๆนะครับ วรรคที่สองกับวรรคที่สามนะครับสำคัญเลยเพิ่นต้องส่งสัมผัสให้กันนะครับคำที่สี่ ของวรรคที่สองนะครับต้องส่งสัมผัสมายัง คำที่สี่ของวรรคที่สามตัวอย่างอันต่อไป <coughs> อู้ฮือเปิ้นฮัก ยากนักจักหวัง อู้ฮือเปิ้นจังกำเดียวก็ได้ คำว่าฮักนะครับ เสียงตรีนะครับ อันนี้คือคำคำตาย คำตายนี่คือตัวที่มันสะกดด้วยแม่กกนะครับแล้วก็ มันมีการ ผันเสียงไปต่อนะครับอย่างว่าฮักนักมัก ลัก หรือยัง ลงท้ายด้วยสระเสียงสั้นอย่างว่านะนะครับพระวละ อย่างประมาณเนี้ยนะครับ อันนี้แม้ว่าบ่มีบ่มีรูปวรรณยุกต์ตรีแต่ได้เสียง คำตายเข้ามาแทนได้นะครับอู้ฮือเปิ้นฮักแต่อันนี้มีการส่งสัมผัสนะครับส่งสัมผัสใน ยากนักนะฮักนักหรือจะส่งสัมผัสนี่ก็ได้ครับ ยักนี่ก็ได้เลยอู้ฮือเปิ้นฮักยากนักจักหวังนะครับสัมผัสได้เป็นสองคำสัมผัสใน หวังพอหวังนะครับเป็นเสียงจัตวา อู้ฮือเปิ้นจังนะครับคำว่าหวังส่งคำว่าจังจังนี่เป็นเสียงสามัญ เขาจะใช้ว่าจังนี่ก็มันก็มาม่วนแล้วครับ อู้ฮือเปิ้นฮักยากนักจักหวังอู้ฮือเปิ้น ขัง มันบ่ม่วนนะครับมันต้องลงเสียงจังเสียงเป็นเสียงเป็นเสียงสามัญนะครับ คำเดียวก็ได้นะครับคำว่าได้ก็เป็นรูปวรรณยุกต์โทนะครับ ได้ใกล้ไส้ ไม่ อย่างประมาณนี้สร้าง อ้างข้าง นะครับถือว่าเป็นเสียงโทหรือวรรณยุกต์โท ทีนี้ ผมจะ ยกตัวอย่างในการ ส่งสัมผัส ตึงนอกตึงใน เช่นคำว่า พังข้าวกำจ้อยนะจ้อย อันนี้ผมเขียนเอารูปวรรณยุกต์ตีมานะครับเนาะ จ้อยแต่งถ้อยกำจ๋า โบราณล้านนาควรค่าสืบสร้างนะครับ อันนี้นี่ <coughs> มีตึงสัมผัสในนะครับคำว่าจ้อยส่งสัมผัสมันยังก็มาถ้อย คำว่าการส่งสัมผัสในนี่มันจะมันจะหมายความว่าต้องเป็นเสียงเดียวกันนะครับแต่ว่า เอ่อ จะเป็น ในรูปสระนะครับในรูปสระ คล้ายๆกันคำว่าจ้อยนะครับกับถ้อย คือสระงอยเนาะ กำจ๋านะครับ กำจ๋าต้องทรงนะครับทรงอันนี้จัตวาครับจ๋าในรูปของจัตวา โบราณล้านนานาเป็นเสียงสามัญ คำว่านาทรงสัมผัสในนะครับที่ผมว่ามีก็ได้มีก็ได้นะครับโบราณล้านนาควรค่านะครับคำว่าค่า คือสระอาเหมือนกันทรงสัมผัสสระนะครับทรงสัมผัสในควรค่าสืบสร้าง ลักๆนะครับ การเขียนค่าวก้อมนั่นสำคัญที่สุดคืออย่าได้หลงเสียง เสียงจัตวา เสียงสามัญนะครับตอนนี้นี่ถ้าเท่าเขียนผิดมันก็ ทำนองบำม่วนไปเลยนะครับ อ่าอย่างเช่นคำว่าเขาจะเขียนตอนเนี้ยเขียนว่า เอ่อ น้องสาวคนงามไอ้หนอสมมติไอ้หนออาจจะเป็นเสียงสามัญแต่อันนี้บัตรถูกนะครับผมสมมติว่าที่มันมันบัตถูก น้องสาวคนงาม กินข้าว ที่ไหน จะไปกับไผ มาแอวบ้านปุ้นไอ้ไหนฮะก็ครับเสียงมันขึ้นขึ้นลงลงมันมาส่งสัมผัสกันเวลาเราเอาไปอ่านเป็นทำนองจ้อยมันก็บ่ถูกต้อง วิธีการตอนที่ผมฝึกฝึกเขียนใหม่ๆนะครับ ผม ใช้วิธีการท่องและเทียบเสียงเอาบางทีผมเขาก็พูดเราว่าการผันเสียงวรรณยุกต์เนี่ยได้ต้องนะมันเป็นเรื่องยุ่งยากวิธีการง่ายคือ ท่องบทใดบทหนึ่งนะครับเพื่อขึ้นใจเวลาเขาจะแต่งนะครับก็เทียบเสียง บทที่ผมใจเป็นบทถือว่าเป็นบทคู่ของผมนะครับเนาะก็คือบทเนี่ยครับ งัวควายจ้างม้าตายแล้วเตือนหนังดูกเข่าขนยังเอาใจการได้ ผมจำได้ว่าเฮ้เวลาเขาจะ ขึ้นวรรคแรกเนี่ยม้า เนี่ยเสาะหากำอย่างก็ได้ที่มัน ไอ ออกเสียงคล้ายๆม้าเนี่ยล่า หน้า จ้าแต่ น้อย นั่นนี่ฮะ คือมันลงเสียงอย่างเงี้ย ครับมันบทต่อไปเรานึกในใจว่า ตายแล้วเรือหนังมันต้องลงเสียงจัตวาหนัง ขัง สือไขไหนไผ ใจ กา ขา หมา เนี่ยนะสุมานะครับในใกล้ๆเนี่ยคือคือคือมันเป็นเสียง เสียงจัตวา นะครับ แล้วก็คำลงท้าย ดูเข่าขนยังผมก็เทียบเสียงว่ายังคำว่ายังเป็นเสียงสามัญ เสียงสามัญนี่คือจะจะบ่มีรูปของ การ วรรณยุกต์เข้ามาผสมนะครับเนาะ เป็นคำทั่วไปคำว่ายังเขาก็หาคำว่านี้มาใน นาน นอนจร กรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ผมก็ท่องต่อไปว่าเอาใจกันได้ก็หาหากรรมที่มันลงเสียงโทเนี่ยได้ ไส้ไม่ นี่ คอน สร้างอ้าง เนี่ยนะครับเวลาเวลาเราเขียนเราก็สามารถที่จะเอามาเทียบนี่ได้เวลาเราอาจจะลืมผังนะครับแต่ว่า บางทีเราได้เอาผังไปตัวเราก็จะลืม ฉะนั้นท่องบทใดบทหนึ่งนะครับ คือขึ้นใจจะเอาบทใดบทหนึ่งก็ได้อย่างในในตัวอย่างนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันหมดนะครับก็ฝึกฝึกออกเสียง เพราะว่าเวลาเราอ่านออกเสียง ทางข้าวกำจ้อยแต่งถ้อยกำจ่าโบราณล้านนาควรค่าสืบสร้างนะครับเวลาไปอ่านเป็นทำนองมันก็จะสามารถลงเสียงได้นะครับคือว่าหัวควายจางมา ตายแล้วเหลือหนังดูเขาคนยังเอาใจการได้ อูฮือเปิ้นฮักอยากนักจักเอาหวัง อูฮือเปิ้นจังกันเดียวก็ได้ นะครับมันการขึ้นเสียง เสียงขึ้นเสียงลงมันจะมีความไพเราะนะครับอันนี้ถือว่าเป็นหลัก ในการแต่งค่าวก้อมนะครับขอพี่น้องได้พยายามไปฝึกฝนนะครับไปลองทำดูนะครับมันยากเกินไปนะครับเนาะ สำคัญก็คือว่า <coughs> ในการแต่งค่าวนั่นเราต้องอ่านหนักๆนะครับแล้วก็ใช้วิธีการเทียบเสียง อ่าแล้วก็ ค่าวก้อมนี่จะมีความสำคัญในการแต่งค่าว ขนาดกลางนะครับหรือแต่งค่าวขนาดยาวถ้าพี่น้องที่เคยฝึกแต่งค่าวมาแล้ว จะสังเกตเห็นว่าในปกติที่ผมเขียนนั้นบอกว่าการแต่งค่าวก้อม จะใจตึงสองเตือนในการแต่งค่าวขนาดกลางนะครับตึงบทขึ้นต้นและบทลงท้ายนะครับในการแต่งค่าวขนาดกลางพี่น้องเราพอนะครับว่าการขึ้นเสียงลงเสียง ยกตัวอย่างอย่างอย่างเช่นตัวนี้นะครับมางัวควายจ้างมาตายแล้วเลยนางลูกเขาคนยังเอาใจกันได้จะลงสุดที่ไม่ในไส้คนยังเอาไปตั้งต้องคนเขาถ้าตายสหายพี่น้องไปบอกองคองอะไรพอเป็นวรรคที่สี่ สุดแต่ดูพวกนะครับนี่คือบทที่สี่ในในค่าวก้อมนะเอากว้างแสนไก่หัวจักเป็นใครผีมาหลอกบ้านผีมาหลอกบ้านนะครับลองไปพอหรือไปสอบอ่านได้นะครับว่า ค่าวก้อมนั่นเป็นพื้นฐานของการแต่งค่าวตึงมดตึงมวลนะครับอันนี้ก็ ก็คงจะได้แนวทางเบื้องต้นพอสมควรแล้วนะครับเนาะในโอกาสหน้าผมก็จะมาอู้ถึงการแต่งค่าวก้อมเออแต่งค่าวขนาดกลางนะครับแต่งค่าวขนาดกลางนั่นก็คือจะมี สี่ สี่บทนะครับสี่บท สี่บทแล้วก็จะมีการทางของการแต่งค่าวก้อมเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องพอสมควรดังนั้นก็ขอให้ทุกท่านได้ลองไปฝึกนะครับลองไปฝึกเขียนฝึกอ่าน ค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆไปนะครับ ทริคเล็กๆน้อยๆที่ผมแนะนำก็คือว่าการที่เขา จดจำบทค่าวบทใดบทหนึ่งขึ้นใจเลยครับแล้วก็เวลาเขาแต่งเนี่ยก็คือไล่หาเสียงเอาบางทีเขาก็ผมก็ใจจ้างเขาว่าไม่ได้ผ่านวรรณยุกต์ อย่างนี้นะฮะเนาะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ ถ้าอู้ถ้าวิชาการมันจะหนักๆเครียดๆไปใช้วิธีการง่ายแบบเจ้าบ้านเจ้าบ้านอย่างผมเนี่ยนะครับคือการที่มีบทเก้านะครับแล้วก็เขาไล่เสียงเอาคำว่ามาครับล่าก้าหน้าอย่างประมาณนี้นะครับเนาะขอทุกท่านได้สำราญกับการเขียนค่าวนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะกับพี่น้องคนฟังคนคอที่มีใจฮักผมในเรื่องของกวีล้านนาโดยเฉพาะค่าวนะครับซึ่งเป็นมรดกทางด้านภาษานะครับที่สื่อแสดงหันว่าคนเมืองเท่านั้นเป็นผู้ร่ำรวยในด้านภาษานะครับแล้วก็สามารถที่จะอู้ออกมาเป็นคำข่าวคำเครือได้นะครับก็ขอทุกท่านโชคดีในการแต่งค่าวนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ตรงนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ